มันจะเบิดจะบ่อันเนาะ หลายแท้
ออกมาพุ่น
โธ่ แม่นบ่อันเนาะ แฮงเหยียบแฮงเข้า
โอ้โห เดี๋ยวลงโค้ง ลงโค้ง ทางหน้าต้องมาพี้บ่
ต้องหาแนวอุดไว้ก่อนได้บัดนี้เนาะ ป๊าโธ่ คาอยู่บ่อัน
ป๊าโธ่ นะครับ อันน่ะ ออกแล้ว ออกไปแล้ว
กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกับช่องบ่าวแสนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่กลางแม่น้ำพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กันเนาะ อยู่ที่บ้านหนองเป็ด เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขตเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็กำลังสิข้ามไปอันหาเอื้อยบุญพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้ทางบ่าวจิตเพิ่นเป็นมือกล้องให้พี่น้องเอ้ย อยู่หัวเรือทางนั้นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ข่อยเบิ่งแนมเบิ่งคือขาสิสั่นเจ้าน่ะ
โอ้ย ฮะ อยู่รู้สึกแบบว่าคือแปลกๆแท้นี่เนาะ
แปลกๆได้อันนี้ มันคือไปทางนี้บาดนี้
สั่นอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
เอ้า บ่าวจิตมันคือ ฮะ
เอาดีๆเด้อ
มันคือว่าแมงที่บาดนี้ ข่อยลืม ข่อยลืมเลยนี่บ่าวจิต
เฮ้ยว่าคือ ดู
ฮะ
เฮ้ยว่าเคยดิ
เอ้า โอ้ย เป็นนำเจ้าตีงได้นี่นะ แปลว่าเป็นนำเจ้าตีงไงนี่นะ
โอ้ย บ่แสนบ่ชำนาญจักดีเลยนี่
บ่เจ้าตีงเด้อ
กั้นใจอยู่ได้เด้
มันคือไปจังซั่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
กั้นใจอยู่
พายบ่ได้คือบ่ได้เป็นอันนี้
เอ้ย เลิกเลยบ่แสนได้อยู่นี่นะ
เลิกบ่วะนี่นะ
ได้อยู่บ่นี่
ท่วมหัวไปจักว่านี่เนาะ
ดีได้
โอ้ย มาหมุนเป็นวงกลมมันสิบ่นี่พี่น้อง
มีเครื่องเดียวนี่เนาะ
เรียบร้อยได้เนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน ข่อยยัง ข่อยลืมเลยนี่
โอ้ย บ่ได้พายเหิงแล้วแม่นบ่
โอ้ โดน
มันหลายกว่าเก่าเด้พี่น้อง น้ำนี่นะ
คำว่าตุ้มลงไปนี่แม่นเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย บัดนี้นะ
ท่วมหัวพี่น้องเอ้ย
ท่วมหัวเลยบัดนี้นะ เพราะว่าช่วงนี้นะอยู่ในช่วงฝนตกเนาะ
โอ้ เบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ย พุ่นเนาะ พุ่นน้ำน่ะหลายครับพุ่น
ฝนตกพี่น้องเอ้ย
มาหาเอื้อยบุญเพิ่นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้
มาหาทางเอื้อยบุญคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ มาถามไถ่เพิ่นอีกก่อน โดนๆมาเทื่อนึง มายามนี้นะพายเฮือพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้พายเฮือ เพราะว่าเขาว่าสิย่างโค้งไปพุ่นก็ โอ้ ไกลเติบเลยเนาะ
ไกลไกลพี่น้อง
แล้วทางมันหกแน่หั้นนะ
หกเลยพี่น้องเอ้ย พุ่นเนาะ
ทางมันก็หกแน่พี่น้องเอ้ย ยังดีแต่ว่ามีเรือข้ามไปเนาะ
แม่น
เรือก็เรือหัวซ้ำนะพี่น้องเอ้ยเนาะ น้ำพดบุยบุยเข้ามาพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละ ให้ทางคณะบ่าวแสนเพิ่นมาถามไถ่ทางเอื้อยบุญ แล้วก็สิพากันออกไปหากินหาน้ำพี่น้องเอ้ย แต่ว่ารู้สึกนี่คือสิเป็นระวงกลมแล้ว เบิ่งแล้ว
เอ้า คือแงะบ่ได้
พายได้ แบบที่บ่เพิ่นพายนะ
มันคือไปที่ไป เฮาสิแงะ
บ่ฮอดเทื่อแล้วพุ่น
เฮาสิแงะได้ไดวะ
พี่น้องเอ้ย พุ่นเนาะ เบิ่งแน่ เออ ให้เจ้าเฮ็ดในนั้น
<laughs> มันคือเป็นวงกลมอีกแล้วบ่จิต ว่าข่อยพายมานั้นมันคือบ่ได้เป็นอันนี้วะ
บ่ได้ฮอดอันน่ะ เอื้อยบุญเพิ่นง่ายดอกเนาะ
<laughs> มันคือเป็นวงกลมอีกแหละ โอ้ย
เอาดีๆ เอาดีๆ เอาดีๆ
เอา
ตั้งใจได้ไหมบ่แสน
ยังใหม่ ยังใหม่
ตั้งใจแน่
บ่
เจ้าเฮ็ดเอาบ่
บ่ได้เฮ็ดเอา ไอ้ชุดนี้มันคือเป็น ข่อยควักมื้อนั้นมันคือบ่ได้เป็นแบบนี้
เอ้ย ผู้ย้านได้ย้านอยู่ดิเนาะ ย้านบ่ได้ไป
มันคือเป็นวงกลมนี่เนาะ
โอ้ ขา โอ้ย สิให้ลองบ่
เออ ขากลับนี่ เจ้า ให้เจ้าอะไรไป
นั่นแหละพี่น้องเอ้ย สองรอบเลยเด้อ สองมุนๆ เลยเด้อ
สองมุนนะบ่
สองมุนแล้ว สองมุนแล้ว
สองมุนเนาะ
ฮอดอยู่บ่ รอบนี้ฮอดอยู่บ่ เบิ่ง
เห็นฮอดอยู่
ฮอดบ่ ฮอดบ่ เออ พายข้างนั้น
พายข้างนี้มัน
แม่น
มันก็ไปข้างนั้นคือเก่า
บ่
ฮะ บ่ อันนี้ อันนี้
ได้ ได้อยู่
ได้อยู่บ่ สิแงะนี่ได้ฉบับนี้ ฮะ
แม่นๆ เจ้าต้อง บ่ บ่แม่น คือออกไปไกลๆ พุ้น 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 โอ้ย
อะไร คือเป็นจังซี่วะนี่เนาะ คิดเนาะ
เออ เออ เงี้ยก่อน เงี้ยก่อน เงี้ยก่อน
เออ
อย่าให้วงมุนอีกได้เลย
โอ้
วงมุนนี่พอแฮงเด้เนาะพ่อพี่น้อง พายทางนั้นแหละ พายทางนี้บัดนี้
มาบ่นั้นคือบ่ได้เป็นวงมุนแบบนี้เนาะ ว่าน้ำหลายเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นตาย้านเนาะ
ไปมา ไล่อยู่เนาะ ฮอดเนาะ รอบนี้
อ๋อ อยู่แล้วนี่ พอฮอดแหล่แท้นี่เนาะ
ฮอดหั่นแหละ เจ้าพาหมุนอยู่
หมุนสองเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เกือบแม่นที่สามไหมพ่อจิตเอ้ย
เกือบสาม
จั่ว โอ้โห โอ้โห ว้า เบรกดีดีนี่เนาะ
ดีพี่น้องเอ้ย
เบรกดีดีพี่น้องเอ้ย
มา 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 มา
โย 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 โย
ได้อยู่บ่
ได้ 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 ป๊า โอ้โห
เอาดีๆ
โอ้
เอาดีๆ เอาดีๆ
เอ้า บ่จิตนี่เนาะ <laughs> มันสิ เฮ้ย คือยังบ่อยู่ปานใด
บ่อยู่เด้อ เจ้าบ่ได้จอดอยู่
เออ พี่น้องเอ้ย
โดย โดย เอาพี่น้องเอ้ย
ไป
เอา บ่แซน
ถ่ายก่อนก็เด้อเจ้าเด้อ
เดี๋ยวฮอดเด้อ เสือหับเด้อ
เอาเจ้าก็
พายเฮือดินก่อน
โอ้ย บ่ฮอดแดดบ่ โอ้ย ทางว่าแท้จ้ะ
เดี๋ยวข่อยสิมาหับ
คือบ่นั่งถ่าข่อยนี่โลดเจ้าเนาะ พี่น้องเอ้ยฮ้อนเนาะ ว่าจิเพิ่นสิกลับไปเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปเฮือถ่าเด้อ
เจ้าสิเลาะไปทางใด
เลาะแถวกลางนี่แหละ
<laughs> เออ เอา หาปลานำเด้อ เดี๋ยวขึ้นไปหาทางเอ้ยบุญเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เป็นจังใดเด้ เนาะ <laughs> โอ้เนาะ น้ำหลายขนาดมาชุดนี้เนาะ
แม่น ทางไปทางมาก็ยาก เย็นนี่เย็นนี่อ่ะเย็นนี่อ่ะ
อึ๊บว้าโธ่
เจ้า
อ๋อผู้พี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อ
จ้าสบายดีสบายดี
โดยโดย <laughs> อ๋อพี่น้องเอ้ย โอ้เนาะยังคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
อ๋อโต ผู้พาเพิ่นแฮงคักบาดนี้เนาะเป็นฮู้ใหญ่กว่าเก่าบาดนี้
ใหญ่กว่าเก่า
วันนี้ให้ตั้งแต่ไปเด็ดตลอดฮะ
<laughs>
เพิ่นเห็นมันดอกๆแล้วเพิ่นก็ฮากลิ้น
เด็กน้อยบ่
แม่น
อันที่ว่าเป็นฮู้เป็นโกเป็นปองน่ะเป็นน้ำลูกบ่
แม่น พากันลิ้น
<laughs> อ้าวน้อยพากันจะพากันไปเล่นอย่างนั้นเด้อจักหน่อยตกได้เด้อ ให้พากันฮัก
ผู้นี้แหละพากันหักกับผู้นั้น หันเห็นว่าดื้อก็ได้ย่างไปหักหัน
ระวังเด้อ
ถามแห้งมากได้ผู้นี้นะ
ย่านบาดเสียวอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เออก็ย่านอยู่ เมื่อใดแดดๆว่าคันได้เงินแล้วสิให้อายเพิ่นไปซื้อมาใส่
แผ่นหนึ่งเท่าไหร่เดี๋ยวนี้เนาะ
ว่าไอ้ซื้อตะกี้50มาไว้ตะกี้
เดี๋ยวนี้คือปานอยู่
แพงอยู่เดี๋ยวนี้เนาะสิหลายสิ
พี่กายที่อายจะซื้อนี่ได้แผ่นนี่50
50,000บ่
50หมดแม่
เดี๋ยวนี้มันสิฮอด6-70แล้วบ่เนาะ
แม่นเนาะประมาณนั้น ตกแรงก่อนว่าคนเศร้าตกก่อนว่า
กำลังไข่ในมื้อนี้เนาะ
แม่นเนาะเอ้ย
กำลังไข่ในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอันฝนฟ้าอากาศกะ จักว่าสิมีบัดช่วงตกอยู่บ่จักเนาะตอนนี้กะ เบิ่งนี่คือจังแบบครึมๆอ้าวๆอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่นคือมาเมาเลยเด้
โดย
ตกแน่นอนเนาะเอ้ยมื้อนี้หาแรง
เนาะใส่ไมค์ก่อนเนาะ พากันเฮ็ดหยังซุมื้อนี้เนาะ
อยู่นางเอ้ยตะกี้ก็อายเพิ่นมีแต่ใส่หม้องกูมือหันอายเพิ่น
ใส่มองบ่
แม่นตอนเช้าแล้วลงไปอันนั้นตอนเช้าลงไปยามตอนแลงแล้วอายเพิ่นลงไปใส่ พอได้ปูได้ปลาไปขายนางเอ้ย คันมื้อหนึงแต่ละมื้อคันมื้อได้ก็ประมาณ6พูด7พูดนี่แหละ เพราะว่ามองอายบ่ได้หลายมองอายเพิ่น4-5 ด่าง
มอง โอ้น้ำขึ้นมาสิก็เฮาใส่ก็ได้อยู่บ่พอได้อยู่บ่
แม่นมื้อได้ก็ได้นางเอ้ยมื้อบ่ได้ก็ได้พอกินน่ะเอ้ย บ่ได้ไปขายหั้นนะ ถ้ามื้อได้ได้หลายก็อายเพิ่นได้ไปขายคันบ่ได้ขายก็
ไปขายอยู่ทางไหนเนาะ
พู้นทางกกกลางน้องเป็ดใหญ่นี่แหละนางเอ้ย
อ๋อ
แล้วก็ออกไปนอกกับน้าจานนะ
โดย บางมื้อเห็นผ่านๆเนาะ
แม่น
ไปพากันไปหยังกันน่ะแล้วก็
ไปซื้อข้าว
ซื้อข้าวบ่
แม่น
แม่น เงินกับผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเหลือแหละ
แม่น
อ๋อไปซื้อข้าวมาเมี้ยนเนาะ
แม่น
แม่นแล้ว
ไว้ใช้ข้าวไว้ในถังนี่บ่
แม่น
แม่นเบิดแล้วไปแต่เฮิงแล้วเด้
ตั้งแต่เอ่ยไปเอ่ยพ่อน้องในศาลาหันแหละเอ่ยไปซื้อข้าวซื้อ50โล670,000 นางเอ้ย้
โอ โดนเติบเลยเนาะ
แม่น แต่หลังจากมื้อนั้นไปเอื้อยก็ได้ซื้อเพิ่มเรื่อยๆนางเอ้ยเทื่อละแสนเทื่อละ50เอ้ยซื้อมาเติมเรื่อยๆ
ซื้อเพิ่มไว้บ่
มาก
แม่นนางเอ้ย แล้วก็ น้ำหนี้น้ำสินเพิ่นนำนางเอ้ยหาเงินไปเก็บแม่นเก็บหนี้
หนี้สิน หนี้เป็นจั่งใดอัน และหนี้
หนี้เอื้อยก็แบ่งเบาแล้วซุมื้อนี้นางเอ้ยยังเหลือ500,000กีบนางเอ้ย
อ๋อแต่ก่อนน่ะเป็นหนี้เท่าไหร่เกาะ
ตั้งแต่เพิ่น 3 ล้านนางเอ้ย
3 ล้านเนาะ
แม่นและผู้ใหญ่
3 ล้าน
แม่น
อ๋อทางผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเข้ามาอีกบ่
แม่นเพิ่นให้ช่วงนั้นเนาะเพิ่นให้2 ล้านแล้วเอื้อยไปซื้อข้าวกินนำแล้วก็ใช้หนี้เพิ่นนำนางเอ้ย แต่เดี๋ยวนี้หันเหลือหนี้เอื้อยยังเหลือ500,000กีบ เอื้อยก็ดีใจนางเอ้ยเพราะว่าภาระ
อ๋อ ใกล้สิเบิดแล้วซั้นเนาะ
แม่นใกล้สิหมดแล้วเอื้อยก็ดีใจ
<laughs>
เอื้อยคิดว่าถ้าวิด500,000นี่เอื้อยก็ สบายแล้วบัดนี้ค่ะได้เงินใช้ได้เงินจ่าย
อ๋อ ยังค้างอยู่500,000 เนาะช่วงมื้อหนึ่งนี่พากันเก็บบ่ง่ายๆเด้เนาะ
แม่น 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 อ้ายเพิ่นไปทำงานในแม่น
กับผู้ใหญ่เพิ่นช่วยแหน่ ทำงานอยู่ไสเนาะ
ทำงาน อ้ายเพิ่นเข้าไปรับจ้างในสวนอ้อยเด้เพิ่นขุดลักเด้ ลักหาเพิ่นลัก
เฮ็ดเวียกหนักได้แล้วบ่เดี๋ยวนี้ทางอ้ายก็
ได้แล้ว <laughs> แม่น
ปกติแล้วเนาะไคแน่แล้วเนาะ
แม่น
พอเฮ็ดไร่แล้วบัดนี้เนาะ
แม่น เพราะว่าแตะกี้เนาะเพิ่นก็ ช่วยเอื้อยเป็นเงินเป็นคำเอื้อยก็ไปหาซื้อหางไหมมาให้อ้ายเพิ่นกินนะซื้อยานำแพทย์นำหมอเพิ่นนั่นแหละเพิ่นอธิบายให้
อ๋อ
และเพิ่นก็วางหยุดวางยาให้ไปซี้แหละนางเอ้ย
โดย ก็ใช่ เนาะเผลอบ่ได้เด้เนาะบัดนี้เนาะ
<laughs> แม่นเพ้อบ่ได้ย่างไปทั่วหมด <laughs> ที่เฮ็ดไม้อ้อมก็เพราะเพิ่นนี่แหละย้านเพิ่นตก
คือบ่ตอกแบบไม้แนบใส่เลยอ้ายมันบ่นั่นบ่ แบบตอกบ่ให้มันเป็นรูโป่งที่นั่นหรือว่าแนวใด
ก็ได้คือกันเอื้อยก็ยังบอกอ้ายเพิ่นว่าเอาไม้กลมส่ำนี้เนาะ
แม่นเราใส่มันถี่กว่าหั้นใน
ตอกตอกตอกแม่น
บ่แม่นหยังดอกย้าน ลูกอะนะว่าเราเผลอ
ผู้นี้หั้นแน่นอน
ยันผู้นี้ได้มันบ่จักนะ
ย้านตกย้านเพิ่นตกอะนะ
<laughs>
ตกมาโอ้แขนขาหักยากอีกเนาะ
อยู่นี่ลูก แม่นยากอีกนะเอ้ยนั่นแหละว่าเมื่อใดฝน
ย้านอยู่เดะ
บ่ตกก็ไปหาเวลาหาแหน่ว่าเป็นไม้เป็นตอกมาตอก
ตัดไม้แหล้วมาตอกมาหยังซั้นเนาะ
แม่น ย่างไปบัดนี้แหละทั่วหมด
<laughs> กำลังไปเป็นได้ส่ำนี้เนาะ
แม่น
กำลัง
อ้อเพิ่นก็เป็นตุ่มคือกันบ่นี่
ลื้อนะ
ว้าเป็นไข้เนาะหากะเซาประมาณ5มื้อนี่แหละ
โต
เอื้อยอุกใจนำเพิ่นนี่แหละว่าย้านเพิ่นบ่เซาตุ่มหันตะข่ายแอวลงมาหันเปื่อยหมดกระตนกระโตเพิ่นค่ะตุ่มใหญ่ๆคือไฟไหม้ค่ะ
อ๋อ แบบลูกของเอื้อยลีก็เป็นเนาะ
แม่นเป็นแบบนั้นแหละแต่กี้
บ่ได้ซักวัคซีนบ่
บ่
โอ้
บ่ได้ซักนังเอ้ย
แต่พอพี่น้องเนาะเลยเป็นเนาะ
แม่นเปื่อยหมด
เป็นไปทั่วเบิดเพิ่น
แม่น
เป็นอีสุกอีใสเนาะ
แม่น
แม่นแล้วไอ้ชู้ใส่นะ
แล้วก็เซาแน่2-3มื้อ5มื้อ6มื้อนี่แหละเพิ่นไข้แน่แต่กี้ก็เอื้อยบ่ได้เฮ็ดหยังเลยค่ะเพิ่นบ่สบายค่ะ
อื ม
กลางคืนก็ไห้ น้องเอ้ย
อื
บ่ฮู้ว่าเจ็บบ่หรือว่าเป็นแนวใดเอื้อยก็บ่ฮู้ดอกเพิ่นไห้ตลอดค่ะ
ม อื
ปาดา
ข้าวก็บ่กินอีก แต่ถ้าเพิ่นเซาแล้วไข้แน่ อยู่ที่ลูกอยู่ที่
โดย
มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสเพราะว่า อ้ายเพิ่นก็พักผ่อนเพราะว่า เมื่อยเพิ่นว่าใส่หมองคู่มือก็บ่ติเพิ่นน่ะเอ้ยใส่คู่มือคู่มือ
<laughs> ปลาได้บ่อันหยังเอาเนี่ยไปใส่แบบ เพิ่นเอิ้นหยังเกาะ
จั่นบ่
จันบ่แบบนั้นน่ะเป็นกระบังอะนะเป็นคน
โอ้ย อ้ายเพิ่นก็บ่ได้ใส่นั่นแหละน้ำขึ้นแม่นบ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่บ่แบบนั้นน่ะ
เพราะว่าช่วงนั้นใส่ช่วงมันใส่ช่วง
ใส่แต่ใส่น้ำมอง
ปลามันไข่ ปลาคอมันไข่เด้
อ๋อ อ๋อต้องใส่ถูกช่วงเนาะ
เดือน แม่น แม่น
แม่นนะ
ถ้าใส่บ่ถูกช่วงแม่นบ่ได้เนาะ
ถูกช่วงอีหลี แม่นบ่ได้
แม่น
เออ
ยามนี้ก็บ่ได้ได้เนาะคันใส่ก็บ่ถูก เพราะว่าบ่แม่นช่วงคือเดือน6เดือน7น้ำขึ้นใหม่ๆค่ะ
อืม โอ้
แล้วปลาสิขึ้นไปไข่ค่ะ
โดยโดยโดย
แล้วต้องใส่จันใส่อันนั้นก็ถูกเนาะ
บ่ได้เนาะบ่ได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่น
เช้าแล้วบ่บัดนี้น่ะไคแน่แล้วเนาะบัดนี้เนาะ
เออไข่แน่
ทางลูกสาวเพิ่นก็เป็นตุ่มบัดเดียวก็ลูกอีหลีเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> แม่น
ลูก
จูลือกำลังเป็นเลยเนาะ
แม่นกำลังเริ่มเป็น โอ้ขี้มอดคูบโคบลงมาพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้
แม่น เป็นน้ำไหม้ตัว
วันนี้
ยเนาะ
นี้แหละ
ไม่ไอ้วันนี้ละอายสิฮู้ไว้ว่าไม่อิหยัง มอกินน่ะ
อ่า
สมมุติว่าไม้นี่เนาะอ้าย
คือไหม้ตัวนี้มอดบ่กินเนาะไหม้ตัวนี้
จักฮู้มันเป็นไม้
เนาะ
แม่นตัวนี้หันมอดกิน
ไม้นั่นเด้ไม้หมากอิหยังนะ ลายๆไปซี้น่ะ
แม่น
มอดกินเนาะจังก็ได้หาเปลี่ยนใหม่อีกแล้วอันนี้พี่น้องเอ้ย
แม่นจังได๋ก็ได้เปลี่ยนแล้วตัวนี้หันกับตัวนี้สองอันนี่
<laughs>
แล้วตัวนี้ใครแน่เขาว่าเอาไม้ตัวนี้ได้มาใส่
โอ้ อันนั้นไม้หยังตัวน่ะไม้
ไม้ลังดำ
ໄມ້ ໄມ້ເປື່ອຍ.
แม่ ตอนนั้นก็ไม้เปื่อย
ໄມ້ເປື່ອຍ.
ມອดมากินเนาะ
แม่น มอดมากิน บัดนี้แหละฮู้เลย
ทางลูกสาวเพิ่นบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่อีหล่ะผู้ใหญ่น่ะ
โอ้ย นี่แหละเอื้อยกำลังเว้ากับบ่าวจิตเพิ่นเนาะ เอื้อยเว้าว่า บ่าวจิตเอ้ย ลูกกะอยากเข้าโรงเรียน บ่มีรถเมือส่ง แล้วกะอีกอย่างกะเงินคำกะบ่มี สิให้เขาเมือเฮียนแต่ละมื้อค่ะ โรงเรียนเพิ่นถามเฮียนอยู่ไสเอื้อย บ้านหนองเป็ดน้อย คันทางนี้กะพุ้นแหละ ละเปียดนากะลังพุ้นแหละ
โอ้
แล้วมันไกล
ไกลบ่
แม่นแหละ แถมยังแม่กะบ่มีรถรางสิมาส่งอีก สิเฮียนได้จั่งใด ว่า โอ้
นั่งดีๆ ล่ะ
นั่งดีลูก
<laughs> ชื่อหยังเกาะลูกผู้นี้น่ะ
ชื่อเพิ่น
เพิ่นบ่
แม่น นางเพิ่น
อ๋อ ยังบ่มีรถมาส่งลูกเนาะ
แม่นอยู่เด้ลูก แม่น เพิ่นก็อยากเมืออยู่ แม่เอ้ย เฮาอยากเข้าโรงเรียน เพิ่นว่าเห็นหมู่เข้า และอยากเข้านำ
อ๋อ ส่ำนี้เข้าได้แล้วส่ำนี้เนาะ
แม่น 8 ปีแล้วน้องเอ้ย 8 ปีนี้
8 ปีแล้วบ่นี่นะ
แม่น 8 ปีนี้ เพิ่นเกิดเดือน 7 เด้ 8 ปีนี้น้องเอ้ย เอื้อยก็อยากให้เข้าอยู่น้องเอ้ย แต่ว่ามันคานำรถนำรางนี่แหละ สิเมือก็จักสิเมือแบบใด สิเมือส่งย่าง
เฮาว่าอยู่ในพี้เนาะ
แม่น เฮาบัดอยู่ใน อยู่นำบ้านนำเมือง ก็ยังพอว่า
บ่ได้มีรถจักรรถหยังบ่
บ่เอ้ย บ่มีน้องเอ้ย รถจักร อาศัยคันรถจักรรถอันนั้นก็อาศัยนำเอื้อยนำน้องน้องเอ้ย
รถมือสองเนาะ
แม่น
รถมือสองจักคันหนึ่งก็ไคอยู่
แม่น
พี่น้องเอ้ย พอได้
ก็ยังไคอยู่
มาส่งลูกไปโรงร่ำโรงเรียนเนาะ
แม่นเนาะ เห็นเพิ่นว่าอยากเข้า พังเบิ่งปีหน้าลูกเอ้ย ป้า เพิ่นว่าปีหน้า เพิ่นว่า เฮาก็อยากเข้าแต่ตอนนี้แหละ เพิ่นว่า
บัดใหญ่ บัดใหญ่แล้วว่า อัน แม่น คนละรุ่นกันได้กับอันหมู่เนาะ
แม่น
แม่นแล้ว
แล้วว่าสิว่าอายหมู่บ่ได้
แม่น เพิ่นว่า
อายคนในบ้านเฮา
ย้านอายหมู่ เพิ่นว่าใหญ่แล้วจั่งเข้าโรงเรียน เพิ่นว่าส่ำนี้เฮาก็พอเข้าแล้ว เพิ่นว่า
<laughs>
เฮ็ดแนวใดแม่บ่มีรถมือสอง ลูกเอ้ย บ่ว่าว่ารถคันดีๆ งามๆ พอได้มือสองก็ยังดี แต่แม่บ่มี
บ่ได้ขี่ไปเนาะ
แม่น แม่บ่มีลูกเอ้ย เพิ่นว่า โอ้ย เฮ็ดใดเด้แม่เอ้ย สิได้เข้าโรงเรียน จ่มเลยๆ นางเอ้ย
โดย
เอื้อยกะเฮ็ดหูบ่ได้ยิน <laughs> เพราะว่าบ่มี เฮ็ดหูบ่ได้ยิน
เนาะ เวียกงานก็บ่ได้นั่นเนาะ
แม่น
บ่ได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย จั่งใดซั่นน่ะ
ขนาดพ่อเพิ่นสิไปซื้อข้าวกินคือมื้อนี้กะยังท่ารถนำเอื้อยนำน้อง ท่ายืมเด้ เพิ่นเอาไปรถเพิ่นก็บ่ติ
ท่ารถ
แม่นนางเอ้ย
อ๋อ
เพิ่นไปเวียกไปงานเพิ่นก็บ่มีรถไป ถ้ามื้อใดเพิ่นว่างก็ยืมรถเพิ่น คือมื้อนั้นเอื้อยยืมรถไถป้า ไปซื้อข้าวสารมื้อนั้น เพิ่นอยู่ โดย เพิ่นว่างแล้วก็ได้ไปนางเอ้ย บ่ติแล้วตอนนี้ แต่ที่แน่ๆ เฮามีรถจักร
ต่อเฮาก็บ่ได้เฮ็ดแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
ดี แม่น
ช่วงนี้เฮ็ดบ่ได้แล้วช่วงนี้เนาะ
แม่น ฝนเดียวเหรอ
มันฝนตกเนาะ
น้ำมันออก
น้ำออก
แถมยัง
เฮาขุดลงไปดินน่ะมันน้ำออกเนาะ
แม่นน่ะ
แถมยังไม้ก็บ่มีอีก แต่กี้หั้นอ้ายเจ้าพู้นไปคนผักดงพู้น ขอเอานำหัวหน้าเพิ่นมาเอา
โดย
ฟืนลงเตา
ลองตกเลยล่ะ
อยู่ดีลูก อยู่ดี บ่าวดื้อ บ่าวบ่ให้กินขนมได้ พังบ่าวเว้าแน่ลูกหล่ะ เด้อ
โดย
<laughs> เอามาให้กินขนมเด้ เป็นคนบ่ฮู้ฮะ เด้อ เป็นคนฮู้เด้อ เออ
จื่อว่าได้อยู่บ่
จื่ออยู่บ่บ่าว
จื่ออยู่บ่
โอ้ จื่อได้อยู่ <laughs> ปากนำบ่าวแน่ บ่เห็นเคยปากนำบ่าวจักเทื่อ บ่าวมาหาฮะ
แล้วเด้ ขนมเด้อ ซื้อขนมมาต้อนอยู่ก็แบ่งกันกับอันทางอันนั้นไอ้กี้เนาะ เอื้อยลีเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ละลงพอ
ขอบใจเด้อ ขอบใจบ่าวเด้อ ขอบใจแบบใด ขอบใจเด้อเจ้า
กินเด้อ เอาถุงไว้ใส่
ขอบใจ
ให้นี่เนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย
จักหน่อยจังกินก็ได้
เรื่องหนี้สินนี่ก็ยังอยู่ 500,000 เลยเนาะ
แม่นเลย แต่เอื้อยก็ดีใจนางเอ้ย ยังน้อยเดียวก็ส่ำว่าน้อยแหละ ส่ำนี้ แต่กี้หั้น 2-3 ล้าน เอื้อยป้า เอื้อยปวดหัวขนาดคิดฮะ เฮ็ดแนวใดเด้ ว่าจะได้ใช้หนี้ใช้สินเพิ่นเนาะ หนี้หลายปานนี้ว่า ขนาดนิดๆ หน่อยๆ เอื้อยก็ยังพอแฮงแหละน้องเอ้ย โดย เพราะว่า เพราะหยังน้องเอ้ย เพราะว่าย้อนเฮาบ่มีน้องเอ้ย โดย จังคิดหลาย แต่กี้เงิน 2-3 ล้าน ติดหนี้เพิ่นหั้น 4-5 ล้านพุ้นแหละ เอื้อยคิดได้ว่า โอ้ ว่าสิได้ใช้เพิ่นเนาะ มาหาอยู่ไสเด้
โดย มีผู้ใหญ่เพิ่นซอยเข้ามา แม่น เนาะ
มีผู้ใหญ่เพิ่นซอยเข้ามา เอื้อยดีใจน้องเอ้ย ดีใจหลายหลาย เอื้อยว่าป้า คันผู้ใหญ่เพิ่นบ่ซอยเอื้อยนี่ เอื้อยนี่จักสิไปหาอยู่ไสเด้ โดย ว่าเนาะ
เอา ดีใจนำเจ้าเนาะ แม่น เนาะ ใกล้สิเบิดหนี้เบิดสินแล้วก็ว่า
แม่น เอื้อยก็ดีใจ
เอา สู้ไปเรื่อยๆ เนาะ
แม่นนะ มาฮอดมื้อนี้เอื้อยก็ดีใจนะ เอื้อยยังเหลือ 500,000 กะ เอื้อยกะยังบ่ปานใด แต่กี้หั้นหลายขนาดละ เอื้อยนอนก็บ่หลับนะ คิดหลายค่ะ
อ้าว อยาก
แม่น อยาก
กินขนมนำแหละเนาะ
แม่นอะ เอื้อยคิดหลายนำเงินเอื้อยจนกินข้าวก็บ่แซ่บ โอ้ยว่ะ แล้วก็เมื่อยแลตัวเอง คิดหลาย
เอา สู้ๆ แหละเอื้อยเนาะ
โดยนะ
เอา โอเค สำหรับตอนนั้นเด้อเด้อ มาเยี่ยมมายามเบิ่งมื้อนี้กะเนาะ
โดย
ถ้าว่ามีโอกาสสิเข้ามาเยี่ยมมายามใหม่เด้อ
โดย
แล้วก็โชคดีเอื้อยเนาะ สู้ๆ ต่อไปเนาะ ทั้งอ้าย เจ้า แล้วก็ทั้งเอื้อยนั่นแหละเด้อ
โดยนะเอ้ย
เป็นกำลังใจให้คือเก่าเนาะ โดย โดนมาเยี่ยมมายามเบิ่งเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย
โดย เอื้อยเห็นหน้าพวกน้องเอื้อยก็ดีใจน้องเอ้ย โดย ที่พวกน้องบ่ปะบ่ถิ่มเอื้อย
โดย โดย
เพราะว่า
บ่ได้มีหยังมาฝากมาต้อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น ส่ำนี้เอื้อยก็ดีใจแล้วน้องเอ้ย เอื้อยเห็นหน้าพวกน้องเอื้อยก็มีกำลังใจสู้น้องเอ้ย
โดย เอา โอเค เท่านั้นเด้อบัดนี้เด้อ เด้อ
โดย จ้า
สิได้กลับป่าเด้อบัดนี้เนาะ
โดย สบายดี
เอา โชคดี อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะ
โดย อยู่ดีมีแฮงคือกันเด้อน้องเด้อ
โดย โดย สำบายดีเนาะ เด้อเนาะพี่น้องเนาะ ทางบ่แสนสิได้กลับแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะ มาเยี่ยมยามถามไถ่ทางเอื้อยบุญเนาะ แล้วก็ทางอ้ายเพิ่น มื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามเบิ่ง โดนมาเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เพิ่นว่าเรื่องหนี้เรื่องสินนี่ก็ยังอยู่ 500,000 ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ ใกล้สิเบิดแล้วว่าซั่น ดีอกดีใจหลายเนาะ ที่ว่ามีทางแต่ก่อนแล้วก็ทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ ฝากมาให้พี่น้องเอ้ย ปลดหนี้ปลดสินให้กับทางเอื้อยบุญเพิ่นเนาะ เรื่องหนี้สินนี่ก็เรื่อง เรื่องของทางอ้ายเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ที่เพิ่นไปกู้ไปยืมมาປິ່นปัวเนาะ ไปกู้ไปยืมมาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทางเอื้อยเพิ่นทั้งสองคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวแสนสิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนแล้วเนาะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อน ถ้าว่าผิดพลาดประการใด ขอโทษขออภัยนำเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนแล้ว พบพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สำบายดี สำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ